เรามาดูวิธีตัดกันเลยนะคะ อันนี้จะใช้ผ้าถุงหน้ากว้างสองเมตรนะคะ อันนี้เป็นผ้าถุงค่ะ หน้ากว้างสองเมตรนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะตัดส่วนขอบนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำโบของกระโปรงค่ะเพื่อนๆ นี่เราจะตัดกระโปรงเอวยางยืดกันนะคะ เราก็จะตัดขอบตรงนี้ออกกว้างสี่นิ้วค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาทำเป็นโบของกระโปรงนะคะ ตัดผ้ากว้างสี่นิ้วค่ะ ทีนี้เราจะมาตัดตัวกระโปรงของเรานะคะเพื่อนๆ ความยาวกระโปรงเราจะตัดสามสิบเจ็ดนิ้ว และความกว้างนี้ก็คือห้าสิบหกนิ้วนะคะ ก็คือเราจะพับทบครึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็คือทบครึ่งมายี่สิบแปดนิ้วค่ะ ทบครึ่งผ้าถุงของเราตรงนี้เราจะวัดตรงนี้ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ แล้วเราก็จะทบครึ่งนี่ค่ะ เราจะวัดมายี่สิบแปดนิ้ว แล้วเราก็จะจะทบครึ่ง หรือก็แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้กระโปรงบานกระโปรงแคบนะคะ แต่ตัวนี้ป้าเจนจะจัดตัดความกว้างแค่ สาม ห้าสิบหกนิ้วค่ะ จะตัดความกว้างห้าสิบหกนิ้ว เพราะว่า ส่วนผ้าที่เหลือตรงส่วนนี้ป้าเจนจะเอามาเย็บเสื้อเพื่อที่ว่าจะให้เข้าชุดกับกระโปรงของเราค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราเราทบตรงนี้ห้าสิบ ห้าสิบหกนิ้วครึ่งหนึ่งของห้าหกก็คือยี่สิบแปดนิ้วนะคะ เพื่อนๆ เราจะทบยี่สิบแปดนิ้วค่ะ ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ ความยาวนี้เราก็จะตัดยาวสามสิบเจ็ดนิ้วนะคะ เผื่อเย็บขอบเผื่อ เย็บชายก็จะเป็นสามสิบเจ็ดนิ้ว นี้เราก็จะได้ตัวกระโปรงแล้วนะคะ ตัวกระโปรงของเราก็คือความยาวสามสิบเจ็ดนิ้วค่ะ ความกว้างห้าสิบหกนิ้วนะคะ เราจะเผื่อเย็บเข้ามาเย็บเสร็จแล้วก็จะได้ความยาวประมาณสามสิบสามนิ้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือ ตัวกระโปรงของเราค่ะ ก็จะมีส่วนที่ทำโบนะคะ เราก็จะตัดกว้างสี่นิ้วค่ะ ความยาวก็คือตามความกว้างของกระโปรงเลยนะคะ ยาวสุดผ้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้เราจะไว้ใส่หูโบนะคะ ตรงเวลาขอบตรงตรงช่วงขอบกระโปรงเรา เราจะใส่ตรงนี้เพื่อที่ว่าจะเกี่ยวมัดโบของเรานะคะ เราจะตัดไปกว้างประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ สองอันนะคะ ก็จะมียางยืดด้วยนะคะ ยางยืดใส่เอวของเรา เอวป้าเจนยี่สิบแปดนิ้วป้าเจนก็จะตัดไปประมาณยี่สิบสี่นิ้วค่ะ ความยาวยางยืดยี่สิบสี่นิ้ว เราจะตัดเล็กกว่าเอวของเรานะคะ เวลาใส่จะได้กระชับ นี่ก็คือยางยืดใส่เอวของเรานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเย็บกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เรามาเย็บกระโปรงกันเลยนะคะ เพื่อนๆ อันดับแรกเราก็จะเย็บในส่วนข้างของกระโปรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือคือด้านข้างของกระโปรงนะคะ เย็บข้างกระโปรง เพราะว่าอีกด้านหนึ่งจะเป็นพับทบค่ะ เราจะไม่ต้องเย็บนะคะ เพื่อนๆ ข้างนี้เราจะ เราจะเย็บอยู่ข้างหนึ่งนะคะ เย็บข้างกระโปรงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวกระโปรงของเราก็เย็บข้างเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้ ป้าเจนจะเย็บตะเข็บตรงนี้กันลุ่ยไว้นะคะ ก็คือจะเย็บตะเข็บด้านบนเราจะพับธรรมดานะคะ เราจะพับลงรอบเดียวแล้วเราก็จะเย็บให้รอบนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราเย็บขอบกันลุ่ยไว้แล้วนะคะ อันนี้คือขอบบนนะคะ เราจะพับ รอบเดียวแล้วเราก็จะเย็บให้รอบนะคะ กันลุ่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตะเข็บด้านข้างนะคะ ทีนี้เราก็จะพับลงมาสองนิ้วครึ่งนะคะ เพื่อนๆ พับขอบลงมาสองนิ้วครึ่งค่ะ เราจะพับลงมาสองนิ้วครึ่งนะคะ ที่เราจะใส่ยางยืดค่ะ ทีนี้พอเราพับลงมาสองนิ้วครึ่งแล้วเราจะเย็บจากขอบนี้ลงมาโดยรอบนะคะ เพื่อนๆ หนึ่งนิ้วค่ะ นี่ก็คือหนึ่งนิ้วอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เราเราจะเย็บรอบเลยค่ะ เย็บรอบ เราจะพับลงมาสองนิ้วครึ่งโดยรอบแล้วเราก็จะเย็บโดยรอบหนึ่งนิ้วนะคะ ค่ะ เราจะนำไปเย็บโดยรอบหนึ่งนิ้วนะคะ นี่ค่ะ เราเย็บหนึ่งนิ้วรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงส่วนนี้เราก็จะใส่ยางยืดค่ะ นี่ค่ะ เราจะเย็บรอบแล้วนะคะ ทีนี้ตรงส่วนนี้เราก็จะใส่ยางยืดนะคะ อันนี้ก็คือยางยืดที่ป้าเจนตัดไว้นะคะ เราจะตัดยางยืดให้เล็กกว่าเอวนะคะ อันนี้เอวป้าเจนยี่สิบแปด ป้าเจนก็จะตัดประมาณยี่สิบสี่ค่ะทีนี้เราก็จะมาเย็บยางยืดของเราติดกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ยางยืดเราจะเย็บติดกันอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอายางยืดวางลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ วางเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเย็บโดยรอบค่ะ นี่นะคะ เราจะเย็บลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเราจะเย็บจนรอบค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเฉลี่ยยางของเรานะคะ นี่เราก็จะได้ขอบกระโปรงแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเฉลี่ยยางกระโปรงของเรานะคะ อันนี้ก็คือส่วนที่เราเหลือไว้หนึ่งนิ้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขอบกระโปรงค่ะ ก็จะเป็นขอบกระโปรงที่สูงขึ้นมาก็จะดูสวยงามนะคะ เวลาสวมใส่ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บชายกระโปรงของเรานะคะ ชายกระโปรงของเราเราก็จะพับเย็บธรรมดาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะพับเย็บธรรมดานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงไก่บ้านป้าเจนนะคะ ไก่เยอะมากเลยค่ะ แต่ละวันทำงานนี้เสียงไก่จะดัง เหมือนกับว่าเป็นมิวสิกประกอบวิดีโอไปเลยนะคะ เสียงไก่เนี่ย ค่ะ ชายกระโปรงของเราก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาเย็บโบใส่กระโปรงกันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือผ้าที่เราตัดไว้กว้างสี่นิ้วนะคะ ความยาวก็คือตามความยาวรอบของตัวกระโปรงของเราเลยนะคะเนี่ย แล้วชิ้นนี้ก็จะมีชิ้นเล็กๆสองชิ้น แล้วก็จะพับนะคะเพื่อนๆ พับเย็บเพื่อที่จะเป็นหูของกระโปรงเรานะคะ ก็จะพับเย็บธรรมดาเลยนะคะ สองชิ้นเนี้ยก็จะพับเย็บเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนตัวโบของเรานี้เราก็จะเย็บ เราก็จะพับ พับผ้าเย็บเลยนะคะเพื่อนๆ พับเย็บลักษณะอย่างนี้นะคะ ตรงปลายนี้เราจะเย็บเฉียงลงมานะคะเพื่อนๆ จะเย็บลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือเราเราจะเฉียงมาอย่างนี้แล้วเราก็จะเย็บลงมาเลยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็จะเย็บเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะไล่ไล่ผ้าไปเหมือนกันนะคะ เนี่ยเราก็จะพับเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือปลายผ้าอีกด้านหนึ่งเราก็จะเย็บเฉียงเหมือนกันนะคะ ก็คือจะมาจบลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อีกด้านหนึ่งเราก็จะเฉียงลงมาทางฝั่งนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ มันก็จะเฉียงเหมือนกัน นี่นะคะ ลักษณะจะเฉียงเข้าหากันลงมาอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ มาอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะมาอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราเราเย็บไปเรื่อยๆ เราเราจะเว้นช่องไว้กลับด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวป้าเจนจะเย็บให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเล็มตรงนี้ออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ ปลายโบของเราลักษณะเฉียงอย่างนี้สองข้างเข้าหากันนะคะ ทีนี้เราเย็บไปเราจะเว้นตรงช่องกลางนี้ค่ะ ช่องกลางของผ้านี้ไว้เพื่อที่ว่าเราจะกลับโบของเราออกมาค่ะ เราจะกลับสองฝั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะกลับโบของเราไป นี่นะคะจะกลับออกมาตรงช่องกลางนี้นะคะที่เราเว้นไว้ ข้างนี้เราก็จะกลับออกไปเหมือนกันค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็จะนำโบของเราไปรีดนะคะ โบของเราก็เสร็จแล้วนะคะก็เหลือแต่เรานำไปรีดให้เรียบนะคะเพื่อนๆ ค่ะทีนี้เราจะมาใส่หูข้างของกระโปรงเราเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือที่เย็บไว้แล้วนะคะป้าเจนจะเย็บลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจะเย็บเล็กๆอย่างนี้นะคะเพื่อจะเห็นตรงนี้จะเป็นข้างกระโปรงของเรานะคะ รอยต่อข้างกระโปรงของเราตรงนี้ เราก็จะเย็บตรงนี้ฝั่งนี้ค่ะชิ้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆก็จะวางเย็บเลยนะคะ วางลักษณะอย่างนี้เราก็จะเย็บบนเย็บล่างค่ะไม่ไม่ให้ทับกับยางยืดนะคะ ก็คือจะเย็บด้านบนแล้วก็ด้านล่างลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ และอีกข้างหนึ่งเราก็เราก็จะแบ่งครึ่งของกระโปรงของเรานะคะเพื่อนๆครึ่งกระโปรงของเราอีกข้างหนึ่งเราก็จะใส่อีกครึ่งหนึ่งตรงส่วนครึ่งของกระโปรงฝั่งนี้นะคะ ก็จะเย็บใส่ลักษณะเดียวกันค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆหูกระโปรงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะไว้คล้องโบของเราเวลาเราใส่โบเข้าไปค่ะ กันโบที่เราใส่เลื่อนหลุดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ